สวัสดีเช้าวันทำงานทุกคนเลยนะคะ เช้านี้ของแม่เริ่มต้นขึ้นที่หกโมงเช้าค่ะ ขึ้นมาก็ยังไม่หายง่วงเลยค่ะ ยังมานั่งหาวในครัวต่ออีก วันนี้จะทำน้ำพริกปลากระป๋องให้ท่านเจ้านายค่ะ เมื่อคืนก่อนนอนเขาสั่งมาแล้วค่ะว่าให้ทำแบบไหน request มาเลยค่ะว่าให้ปรุงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แล้วก็มีผักบุ้งนาอยู่สองกรัมนะคะ แลบใส่ตู้เย็นไว้ แล้วก็ผักชีต้นหอมที่มันเหี่ยวๆค่ะ เอามาเลาะเดี๋ยวจะใส่ต้มเลือดหมูนะ แล้วก็ผักชะอมค่ะสองกรัม วันนี้ไม่มานั่งเด็ดให้เสียเวลานะคะ ซอยไปเลยค่ะ เพื่อความกิ๊บเก๋ยูเลกาไม่ใช่อะไรหรอกค่ะทุกคนมันเร็วดี แล้วก็จัดการแกะกล่องเลือดหมูหั่นเป็นชิ้นตามใจชอบได้เลยนะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่ความต้องการของแต่ละครัวเรือนเลยค่ะ แต่ว่าก่อนนำไปต้มเนี่ยเราจะนำไปลวกก่อนสักหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อความกิ๊บเก๋ยูเลกาอีกเหมือนกันค่ะ และก็จะมาปอกกระเทียมทุบกระเทียมใส่ผัดผักบุ้งนาของเรากันนะคะ ลืมเช็คสต็อกไข่ไก่ในครัวตัวเองค่ะ ไข่หมดเกลี้ยงเลย เดินเลาะมาหลังบ้านสิคะ ขโมยไข่ป้ามาสามฟองค่ะวันหยุดเสาร์อาทิตย์สองวันที่ผ่านมานี้ วุ่นวายมากๆเลยค่ะ ไม่มีเวลาได้หายอกหายใจเลย เมื่อวานนะตั้งแต่เช้ายันสองทุ่มกว่ากลับถึงบ้าน เพิ่งจะได้นั่งพัก เข้าห้องน้ำอาบน้ำแล้วก็สลบค่ะ แล้วก็นอนไม่หลับอีกเหมือนเดิม เพราะว่าไอทั้งคืนคุณหนูแดงก็อ้วกอีกแล้วเมื่อคืน แล้วเมื่อวานเนี้ยนั่งรถไปค่ะ ท่องชื่อตัวเองสะกดสระเอซอโซ่สระไอแม่มาลัยดอเด็ก ตั้งแต่ขาไปยันกลับเลยค่ะ ตอนนี้ก็ยังนั่งท่องอยู่เลยนะคะพอได้ยินอย่างนั้นแล้วค่ะ สภาพที่นอนหมดแรงอยู่ในรถเนี่ยฮึบขึ้นมาเลย คิดในใจว่ากูจะตุยไม่ได้นะกูต้องไปต่อ มันเก่งซะขนาดเนี้ยเออพอได้มีแรงหาเงินต่อค่ะทุกคน ก็เวลาได้เห็นพัฒนาการเขาอะไรแปลกใหม่ขึ้นมาเนี่ยพ่อกับแม่ก็คือจะตื่นเต้นมากแล้วก็จะรู้สึกมีความสุขมากๆ หั่นเตรียมวัตถุดิบอาหารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ขอแวบข้างทางเอาหม้อตั้งก่อนค่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวชงกาแฟ เลือดหมูที่เราหั่นไว้ลงไปลวกก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นมาแช่น้ำอุณหภูมิปกติอีกรอบค่ะ ตั้งน้ำอีกรอบระหว่างรอน้ำเดือดก็มาเอากาแฟลวกปากกันก่อนค่ะ ช่องจริงตัวจริงกาแฟต้องลวกปากนะคะ สดชื่นแล้วไปกันต่อค่ะนำหมูบดที่เหลือติดตู้เย็นอยู่นิดหนึ่งมาปั้นลงก่อนเลยค่ะทำการปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็สาดเลือดหมูลงไป ยกออกโรยผักชีต้นหอมแล้วก็ตั้งกระทะเทน้ำมันต่อเลยค่ะ เราจะเจียวไข่ชะอมกันก่อนนะคะ ก่อนไปผัดผักบุ้ง ไข่เหลืองสุกได้ที่แล้วก็จัดการตักออกเทน้ำมันเก่าออกแล้วใส่น้ำมันใหม่ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็ใส่ผักบุ้งปรุงเครื่องตามใจชอบได้เลยจ้ะ แล้วก็มาถึงคิวเมนูสุดท้ายค่ะ แกะปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องลงไปผัดแล้วก็ขยี้ขยี้นะคะ ใส่พริกป่นน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นพอค่ะ ใครจะเติมผงชูรสเพิ่มก็ได้นะ แค่นี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสูตรน้ำพริกปลากระป๋องของท่านเจ้านาย แล้วก็หั่นไข่ชะอมเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ จากนั้นเสิร์ฟใส่ชามได้เลย ช่วงนี้คือใช้ชามฉ่ำเลยค่ะ ลืมจานไปเลยเพราะว่าชามเพิ่งได้มาใหม่ถูกใจมาก เตรียมสำรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวท่านเจ้านายต้องทานแล้วก็ทานยานะคะ ส่วนแม่ก็ไปรับใช้เวรรับใช้กรรมต่อจ้ะ